สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ขณะนี้เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที 20 วินาทีหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่ 6 โมงเช้านะพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนิดนึง ยังไม่พ้นขอบต้นไม้ใช่ไหม
ยังบ่ขึ้นนะ
ยังอะ
ยังบ่ขึ้นแล้วมองนี่นะ
ตอนนี้ภรรยาเอกกี้ซียูก็ทำการหุงข้าว หรือว่านึ่งข้าวนั่นเองพี่น้องนะ ตอนเช้าเช้าเช้าๆนะครับ นึ่งข้าว นึ่งข้าวไปไหนกันน้องทีนี้
เปิดร้าน
เปิดร้านกะ เดี๋ยวจะตามติดชีวิตภรรยาหนึ่งวัน หลังจากนึ่งข้าวแล้วจะไปไหนกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง FC มาดูวิวยามมื้อเช้ากัน เช้า ตื่นมาแล้ว งานประจำก็คือ เราต้องมาเปิดร้านพี่น้องนะครับ เพราะว่าเช้าๆนี่ ลูกค้าก็จะมาขวักไขว่หาของอยู่ของกินเนาะ โกงเลงโกงเลง โปงลาง เฮ็ดอิหยังเนาะ เสียงดังโปงลาง โปงลาง
เก็บข้าวเก็บของ
เยอะเนาะของเนาะ
คุณเดินมาก็ไม่เอากามา
เอาเหรอ เอามาแต่หัวใจได้ไหม ฝากติดไมค์หน่อย
จ้า
ไม่ได้ปะ
มันบ่อิ่ม
<laughs> หัวใจมันไม่อิ่ม แล้วเอาอะไรอิ่ม เอากามาหรือจะต้มน้ำร้อนกินกาแฟมันถึงจะอิ่มบ่
แม่น
เจ้าก็พูดให้ค่อยมีความหวังมากเลย เดี๋ยวค่อยเดินไปเอาให้เนาะ เดี๋ยวให้ FC ดูการเปิดร้านของเจ้าอยู่นี่ท่า เดี๋ยวข้อยย่างไปเอาให้เด้อ
จ้า
ย่างไปเอาให้นะ ค่อยไปนะ
จ้า
ค่อยไปเด้
เอาไปนะ เปิดร้านสักครู่นะคะ ก็จะเสียงดังนิดนึง ทาง <laughs> อะไรล่ะ ทำไม ทำไม ทาง ทำไมลูก <laughs> อ่อนมาอ่อนยิ่งๆแต่เช้าเลย อ่ะคุณยาย คุณยายชีดา อ้าวคุณยายชีดา มานี่แล้วมานี่แล้ว <laughs> คุณยายถูกจู่โจม คุณยาย ชีดา ไปแล้วคุณยายถูกจู่โจมแล้ว
คุณนายสีดา
คุณยาย
ใกล้ใครใกล้ก็ไม่ได้
ใกล้ไม่ได้
นะ เอาไว้เปิดร้าน มายืนชมหมาเฉย
เมื่อกี้เขามาอ้อน
ใคร
ไอ้ถังทั้ง
อ๋อเหรอ
และคุณยายก็มาเล่นด้วย และจากนั้นก็ถูกจู่โจม
<laughs> จะค่อยต้มน้ำร้อนให้ ตื่นก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ ถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ
กินสามเวลาหลังอาหารเลยวะ
ไม่ทางบ้านมีแต่กาแฟ <laughs> ทางบ้านไม่มีอะไรเลย มีแต่กาแฟ มันเป็นเพลงโฆษณานั่นเนี่ย ตื่นก็กินกาแฟเที่ยงก็กินกาแฟ
ไม่ใช่ เอาเพลงโฆษณาเหรอ
เออ ถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ
ทำไมเสียงต่ำจังเลย
<laughs> เพราะว่าเป็นเพลงโฆษณาเลย สมัยนั้นน่ะ เกี่ยวกับกาแฟนี่แหละ น้ำโอ้น้ำแข็งละลายแบบครึ่งถังเลยเนาะ
อืม มันร้อน
คิดดู น้ำแข็งที่ละลายเนี่ย ครึ่งถังนี่ คิดสภาพเบื้องว่า เป็นน้ำแข็งอ่ะมันเท่าไหร่ ที่เราตักใส่เนาะ
ตักทีละ10ทีละ10อ่ะ
ถือว่า เฉพาะช่วงนี้เลยเนาะมัน น้ำแข็งละลายเร็วมากเลย ฮะ อย่าไปเสียใจ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เดินหน้าต่อไป
ประเทศไทย
เสี
แดดโอลี่
ยใจวันเดียวหรือเสียใจ2 นาที มันก็เสียใจ เริ่มใหม่ดีกว่า
อะไร
ดีที่สุด ตอนนี้ก็ <coughs> ต้มน้ำกาแฟก่อนพี่น้อง FC เดี๋ยวผมจะชงกาแฟ เตรียมยามเช้านะครับ เช้ามานี่ต้องเริ่มต้นด้วยกาแฟ โอ้ ลูกค้าเจ้าแรกเรามาแล้ว มาแล้ว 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 สวัสดีครับ เอายังครับผม
20 พัน
จัดกาแฟแต่เช้า ตื่นก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ เสียดายว่าอยากชง อยากใส่น้ำผึ้งมาก
<laughs>
กระป๋องบ่มีจ้ะเนาะ ไปทางใดชงวะนี่
อ้อมแก้ว
อ้อมแก้วอยู่ไส
โพนแก้ว
โพนแก้ว แต่เช้ากาแฟ ฮะ ภูเรือก็มี โอ้ ไปคูหม่อง อ๋อ ดีแล้วละ มีงานทำ มีงานเฮ็ดนั่นละ ไกลหน่อยก็บ่เป็นหยัง เออ ติดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นว่า ดีแล้วล่ะ มีการมีงานเฮ็ด ชั่วโมงนี้มีงานมีการมีเงิน ก็ยังดีกว่านะครับ ดีกว่า คือขยันไม่อดตายหรอก นี่เจ้าเชื่อบ่ คันแม่นข้อยอยากไปทำงานไกลๆ นี่ ตอนนี้ข้อยอยากไปอยู่นะ ข้อยติดขัดอยู่เรื่องเดียว ข้อยติดขัดอยู่เรื่องเดียว
ติดหยัง
ข้อยคิดฮอดเจ้า
นี่นะ <laughs> จะสวีท มันมีแบบว่าสวีทแบบมันมีเลสไน สวีทเลสไน
เอาละ
หรือสวีทแบบ เกินเหตุเกินการ
เกินมนุษย์ หวานเกินไปแล้ว อะไรประมาณนี้ป่ะ
เออ เหมือนทำนองแบบว่า ใกล้วันที่เพิ่นจะได้ไปแบบนั่นนะ
ไปไหน
เพิ่นแบบละลิกละลี ดุกดิกดุกดิกสักหน่อยหนึ่งอะนะ
อีกันแนะกันแหน ประชดประชัน ไม่มีหรอก เหมือนเดิมนั่นแหละ กาแฟกันพี่น้อง แล้วหมด แล้วมาโลดโผนกองดากยังอยู่นี่
เขาตักน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่พูน
เออ เอา ขออภัย FC ทุกท่านนะครับ สนุกสนานยามมื้อเช้าเนาะ หัวเราะแต่เช้าวันนี้จะได้กลายเป็นวันที่สดใส ตื่นมาให้ยิ้มโลดพี่น้อง
ฮะ
ตื่นมาให้ยิ้มเลย คนแรกที่จะเห็นรอยยิ้มเราคือใครรู้ไหม
นางหญิงเขี้ยว
<laughs> เรานี่แหละ เรานี่แหละ จับกระจกมาส่องยิ้มเลย คนแรกที่จะเห็นก็คือเรา หลังจากนั้นเราก็จะยิ้มทั้งวัน หลังจากยิ้มทั้งวันใช่ไหม เราก็จะยิ้มทั้งเดือน ยิ้มทั้งเดือนแล้วก็ยิ้มทั้งปี แล้วเขาก็พาเราไปจิตเวช
<laughs>
หนักเลยแหละ ผู้ใดสิยิ้มเบิดมื้อเบิดเว็น มันไม่ใช่ มันไม่เมคเซนส์กับชีวิตเนาะ ชีวิตมันก็มีสุขมีทุกข์พี่น้องนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นจะต้องเครียดทั้งวี่ทั้งวัน แต่ก็อย่าหัวเราะทั้งวันเหมือนกันนะครับ ไปทางใดทางหนึ่งหลายมันก็บ่ได้ดีเด้พี่น้อง หัวเราะทั้งวันหลายก็บ่แม่น เศร้าทั้งวันก็ไม่ใช่ เครียดมากไปก็เท่านั้น ผิดหวังได้เสียใจได้พี่น้อง เอ้า คลิปนี้เอกกี้ ซียู ก็สิมารับประทานกาแฟแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันเท่านี้เนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย สวัสดีค่ะ